สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแท้ติดรถกันนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมมาแนะนำล้อตัวนี้กันแล้วตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ Fortuner ขอบสิบแปดนะครับเป็นล้อที่ออกมากับรถตั้งแต่ถ้าผมจะมีประมาณปี สิบหก นะครับหรือ สิบแปด ประมาณนี้แหละนะครับล้อตัวนี้นะครับเป็นล้อตัวใหม่นะครับเป็นล้อหน้าเงาที่เป็นขอบสิบแปดนะครับลูกค้าท่านใดอยากได้ล้อขอบสิบแปดไปใส่รถนะครับแต่ก่อนมันไม่มีต้องเป็นล้อตัว ที อาร์ ดี เท่านั้นตัวนี้มีแล้วนะครับเอาไปใส่กับรถ Revo Vigo ได้หมดนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับมาดูหลังล้อนะ ตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับ มีตาโตโยต้าอยู่นะครับมีตาโตโยต้านะนะครับ แล้วก็เป็นล้อขอบสิบแปดนะครับ กว้าง เจ็ด นิ้วครึ่งนะครับออฟเซ็ตอยู่ที่ สามสิบ นะครับออฟเซ็ตสามสิบนะนะครับ สวยงามชัดเจนนะครับล้อตัวนี้นะครับใส่ได้กับรถ หก รูมาตรฐานได้ทุกรุ่นนะครับ ยกเว้นนะ ยกเว้นรถโตโยต้าที่เป็นรถตู้ตัวใหม่นะครับ เท่านั้นที่จะใส่ไม่ได้นะครับ เพราะตัวนั้นจะเป็นหกรูร้อยสามสิบนะครับนอกนั้นได้หมดนะครับ ของเก่ารับเทิร์นด้วยนะครับ หน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับ ชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับ ตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียนนะครับ อยู่เลยซอยเทียนทะเล ยี่สิบเอ็ด หรือ ยี่สิบเอ็ด มา สองร้อย เมตร ติดถนนใหญ่นะครับ ไม่ต้องเข้าซอยนะ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก๊อฟนะครับ จากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ